สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะบอกเล่าถึงผลงานประสบการณ์และความรู้ทางศาสตร์ฮวงจุ้ยของปรมาจารย์วรัตนอัศกุลโกวิทนะคะ
จากเมื่อวานนะก็ FC ก็ทักมาเยอะเลยว่าเฮ้ย อยากได้อีกเคสอีกนะครับแล้วก็เป็นการเผยแพร่ความรู้แล้วก็เป็นการยกตัวอย่างความรู้
ค่ะ
ศาสตร์ฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำของท่านอาจารย์หม่านะครับหรือว่าท่านอาจารย์วรัตนอัศกุลโควิดเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกร็ดนะเพราะในช่วงนี้เนี่ยภาวะข้าวยากหมากแพง ธุรกิจก็ฝืดเคืองนะความสำเร็จในแต่ละด้านก็ลำบากเพราะว่าเหมือนอย่างที่ท่านอาจารย์เขาพูดไว้ก่อนแล้วตั้งแต่ นานแล้วนะ
ปลายยุค8 ตั้งแต่กลาง
ป๋าเชื่อว่าอาจารย์เป็นคนแรกที่พูดถึงเรื่องการข้ามยุคการมีอยู่ของยุค
ค่ะ
แล้วซึ่ง
ก็ตั้งแต่ตอนที่ผ่านยุค7
อืม
นะแล้วช่วงผ่านยุค7มาเนี่ย ตอนเข้ายุค8ใหม่ๆท่านอาจารย์ก็บอกแล้วว่า20ปีนี้จะเป็นยุคทองแห่งความมั่งคั่ง
อืม ต้อง ใช่
เพราะว่ายุค8เนี่ยคือยุคที่คุณสามารถจะสั่งสมความมั่งคั่งได้มากที่สุดละ
อืม
สูงสุดละทีนี้พอเข้าสู่ยุค9เมื่อไหร่เนี่ยแล้วก็ช่วงยุค8เนี่ยท่านอาจารย์ก็เตือนด้วยนะว่า
อืม
น้ำที่อยู่ในตำแหน่งไหนเป็นอัปมงคลนะที่อยู่ในตำแหน่งไหนเป็นมงคลนะคะเป็นคนแรกที่พูดว่า
อืม อ่า
ทิศทางที่เป็นมงคลนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเช่นเดียวกัน
ใช่แล้วก็เตือนพวกเราเสมอนะถ้าเป็นคนที่เป็นลูกศิษย์จะได้ยินว่าท่านอาจารย์พูดถึงเรื่องนี้ก่อนที่จะหมดยุคเก้าเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
3-4 ปีแล้ว
ค่ะ
นะเตือนย้ำเสมอ อะไรที่ท่านอาจารย์ทำให้ได้อะไรที่เป็นการเพิ่มพลังให้ลูกศิษย์ได้อาจารย์พยายามทำให้ทั้งหมดเลย
ค่ะ ว่าจะทำอะไรให้ทำในยุค8เนี่ยดีที่สุดนะคะพื้นฐานพลังดีที่สุด
นะแต่ แล้วก็ทีนี้พอเข้ายุคเก้าจริงๆแล้วตอนหลังก็เต็มบ้านเต็มเมืองนะทุกคนก็มายุคเก้าตื่นตุ้นไม่รู้ศาสตร์ไหนศาสตร์ไทยศาสตร์จีนศาสตร์อะไรไม่รู้มายุคเก้ากันหมดเลยนะทุกคนก็มารู้
<laughs> ค่ะ แต่ก็ดูแล้วหลายอย่างก็มีแนวโน้มที่ดีนะเช่นเรื่องเงาสะท้อนเนี่ยก็โอเคนะคะพลังจะเข้าแสงไฟอะไรเงี้ยโอเค
อ่ะ เอาละอะไรก็ anyway นะเมื่อวานเราก็พูดถึงพลังในทิศใต้นะซึ่งเป็นทิศสำคัญประจำยุคเก้านะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ควรจะทำอะไรบ้างนะวันนี้เดี๋ยวมีเพิ่มเติมเคล็ดให้เล็กน้อยสำหรับการทำธุรกิจ โดยตรงเลยแล้วก็เน้นๆเป็นอาถรรพ์นะจะได้เข้าใจว่าศาสตร์ฮวงจุ้ยท่านอาจารย์เนี่ย จะกระตุ้นหรือว่าจะทำให้เรามีธุรกิจที่แข็งแกร่งได้ยังไงนะ ความรู้ที่ดีอย่างนี้นะครับรู้แล้วก็ช่วยแชร์ต่อไปด้วยแล้วก็นำไปใช้ด้วยอะไรที่มันเป็นประโยชน์
เพราะว่ามันก็เป็นการพิสูจน์อย่างหนึ่งนะว่า
ลองใช้ดู แล้วมันเป็นเรื่องง่ายๆใช่
วิชามีจริงนะคะก็ต้องลองนะใครที่ไม่เชื่อเลยลองทำสักอย่างดูก่อนนะคะ
นะ ลองดู แล้วก็ได้ผลยังไงก็ คอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วย
ทำที่สะดวกแล้วกัน
นะอ่ะ
อ่ะ ง่ายๆเลยนะ
อืม
การทำเคล็ดให้เกิดความแข็งแกร่งทางด้านภาวะการเงิน
อืม
การลงทุนด้วยนะคะ
อืม
และอาชีพบวกไปด้วยสามารถทำได้โดยการนำข้าวสารใส่ในซองแดง
อืม อืม
แล้วนำไปวางไว้บนชั้นวางของภายในห้องครัว
อืม
อันนี้เป็นเคล็ดที่แยกจากเคล็ดถังข้าวสารที่ป๋าเคยสอนในห้องเรียนนะคะ
สอนในห้องนั้นไม่เกี่ยวอันนี้เป็นชั้น
ในชั้นในห้องครัวนะ
ใช่ใช่
ก็อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกแล้วกันนะคะ
อ่า
การวางก้อนหินอัญมณีสีดำไว้บนโต๊ะทำงานหรือในบริเวณที่ทำงาน จะช่วยกระตุ้นการเงินที่ดีขึ้น
อืม
ทั้งยังช่วยส่งเสริมความมั่นคงในเรื่องของการงานและชีวิต
อ่า
เพราะสีดำหมายถึงเงินทองนะคะ ส่วนหินอัญมณีมีพลังดูดเงินและช่วยปกป้องคุ้มครองอีกด้วยนะคะ
เนี่ยถ้าใครช่างสังเกตเวลาไปรีสอร์ทผมเชื่อว่าภูเขามีโอกาสเข้าบ้านท่านอาจารย์จะเห็นว่าภูเขาหลังท่านอาจารย์ครึ่งหนึ่งเป็นสีดำครึ่งหนึ่งเป็นสีขาว
ค่ะ
อืม
นั่นก็คือภาวะที่ตอนนั้นท่านอาจารย์อธิบายให้ฟังนะว่า
อืม
คือเป็นหยินหยาง
อืม
เป็นสมบูรณ์ด้วยนะคะแล้วก็เป็นโลหะให้กำเนิดน้ำนะคะเป็นภูเขาที่เป็นเงินทองแหละ
อืม อ่า
พูดง่ายๆนะคะแล้วตรงกลางเนี่ย
ใช่ แล้ว
ตอนนี้ท่านอาจารย์วางมงกุฎใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ ท่านอาจารย์วางอุ้งหัตถ์
เป็นรูปเด็ก
พระเจ้าที่เด็กที่นอนอยู่นะคะหมายถึงสัญลักษณ์ของการปกป้องคุ้มครองเต็มที่
อืม อืม
ตอนนั้นก็พอใส่สัญลักษณ์อีกอย่างเข้าไปเนี่ย ก็จะเป็นนัยยะของความเป็นก้อนหินที่เป็นเหมือนจักรพรรดิอ่ะ
อืมนั่นแหละเป็น
ประมาณนั้น ความยิ่งใหญ่นะคะ
นะ เนี่ยเห็นไหมนี่คือตัวอย่างในการวางหินสีดำนะครับซึ่งป๋าบอกแล้วว่าถ้าอาจารย์ใช้ทุกเม็ดแต่ว่า
ค่ะ
บางครั้งเราเข้าใจหรือไม่เข้าใจหรืออีกชิ้นหนึ่งที่เห็นนะแล้วก็ หลายคนจะงงก็คือเต่าดำที่อยู่ใต้โต๊ะท่านอาจารย์ ก็เป็นอัญมณีสีดำเหมือนกัน
แต่ท่านอาจารย์วางไว้ข้างหน้า
ใต้โต๊ะ
ใต้โต๊ะไม่ใช่ข้างหลังนะข้างหน้า
ไม่ใช่ขนาด ฝั่งเสือ อืม
ค่ะ
อืม
เพื่อ
พอดีมันมีทางเดินไปห้องรับแขก
อ๋อ ก็เลยถ่วงไว้
ครับ
นะคะ อัญมณีสีดำนี้นะคะ ออบซิเดียนก็ได้นะคะ
ได้อะไรก็ได้สีดำ
ลองไปถามดู หรือว่าจะเป็นนิลก็ได้นะคะขอให้เป็นสีดำละกัน
นิน โอ้เยอะแยะเท็กซ์ไท
ใช่
นะแล้วก็
ตัวเหมือน tiger eye ใช่ไหม
มันไม่ค่อยดำ
อ๋อ tiger eye เป็นสีน้ำตาลนะคะ
เออเออเขาเรียก spinel ก็คือนินนั่นแหละนะไปหาเอาเยอะแยะ
เอาที่ชอบส่วน
นะ
ขนาดเนี่ยนะคะ ไม่ต้องสงสัยนะ ถ้าเกิดว่า
เล็กๆอยู่ใกล้ก็ลูกเล็กอยู่ไกลก็ลูกใหญ่แค่นั้นเอาที่มองเห็นชัดๆแล้วไม่ใช่แบบจิ๋วเดียวมองไม่เห็นนะ
ใช่ นะคะ คือเอาให้เหมาะสมกับโต๊ะทำงานแล้วกัน
เออให้มันมองเห็น
จ้ะ
อ่ะข้อต่อไป
คอมพิวเตอร์คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานแน่นอนนะคะ ตอนนี้เนี่ยจำเป็นมากทุกบ้านต้องมี
อืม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 
ในวิชาฮวงจุ้ยถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ใช้เป็นเคล็ดวัตถุสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย
อืม
ให้แก่เราได้เช่นเดียวกันนะคะ
อ่าธุรกิจออนไลน์ช่วง้นี้นะอ่ะ
ทำได ถูกต้อง ใครมีคอมพิวเตอร์ก็จัดไปนะคะ
อืม
ทำได้ด้วยการติดเหรียญจีนโบราณ เหรียญจีนโบราณ3เหรียญผูกด้ายแดงไว้
อืม
โดยหงายด้านหยางขึ้น
อืม
ด้านหยางคือย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ด้านที่มีตัวหนังสือสี่ตัวมีสี่มุม
นะคะ และอีกด้านหนึ่งจะมี2ขีดข้างๆเนี่ยนะอันนี้ไม่เอา
แล้วแต่ละเหรียญแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันแต่ว่าสังเกตได้ง่ายๆคือด้านที่มันเป็นหยางมันจะมีตัวหนังสือสี่ตัว
จ้ะ ค่ะ
สี่มุมมา
ค่ะ แล้วติดไว้บนตัวคอมพิวเตอร์ให้แน่น
อืม
หรือจะนำเอาเหรียญจีน3เหรียญใส่ซองแดงแล้วติดไว้บนคอมพิวเตอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม อ่า อันนี้ท่านอาจารย์คงพูดถึงในสมัยนี้เพราะว่าเขียนหนังสือนี้มาประมาณทั้ง20-30 ปีแล้วสมัยนั้น
สมัยก่อนคอมพิวเตอร์
มันเป็นเหมือนกล่อง
หนาๆใหญ่ๆตอนนี้เนี่ยเป็นแผ่นบางๆนะ
แล้วติดได้ติดด้านหลังก็ได้
เอาก็ มุมใดมุมหนึ่งแล้วแต่เราไม่ได้หมายความว่าต้องหน้าจอก็ได้นะคะข้างหลังก็ได้นะคะเป็นการเพิ่มพลังให้เขา
อ่า ถูก ใช่ใช่ใช่ หรือถ้าใส่ซองแดงก็ติดด้านหลัง
ก็ต้องวางที่ฐานอ๋อติดด้านหลัง
จอก็ได้นะครับหรือว่าที่ฐานเดี๋ยวนี้มันมีแท่นวางมีแท่นโค้งๆใช่ไหม
ใช่
ก็เอาวางไว้ที่แท่นนั้นก็ได้เหมือนกันนี่เป็นเคล็ดเล็กๆ
ก็เลือกเอาละกัน นะคือทำได้ทุกคนนะคะแล้วเคล็ดเหล่านี้นะคะจริงๆทำได้เลยไม่จำเป็นต้องรอฤกษ์ยามนะคะ
หลายๆเรื่อง ใช่
การ
เอาวันตัวแล้วกันดีที่สุด
โอเค
อืม
กรณีที่เราได้รับเหรียญรางวัลหรือถ้วยรางวัลใดๆนะคะ
อืม
เราควรจะวางไว้ในบริเวณห้องทำงานหรือห้องเรียน
อืม
จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความมุมานะพยายาม
อืม
การก้าวไปพบกับความสำเร็จในทางอาชีพการงานการเรียนและการเงินนะ
อืม อืม
ถามว่าประกาศนียบัตรได้ไหม
เหมือนกันทุกอย่างเลยนะไว้ในห้องทำงานเราอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียง
ค่ะ ค่ะ
การได้รับมาซึ่ง
คือ
ชัยชนะในการแข่งขันต่างๆได้หมดเลย
ถ้าเราอยากจะให้ได้เบิ้ลนะคะ เราสามารถวางไว้ในทิศใต้ของห้องได้ถ้าทิศใต้ของห้องมีที่ว่างนะ
ได้ อืม
แต่ถ้าไม่มีที่ว่างสามารถวางไว้ในตำแหน่ง
ตกเหนือก็ได้
ตะวันตกเฉียงเหนือของห้องนะคะ
ห้องอันนี้ถ้ามีความรู้มากขึ้นแต่ว่าถ้าเอาแบบไม่มีความรู้เลยไม่ต้องสนใจที่เลย
วางไว้ตรงไหนก็ได้ที่เห็นชัด
เข้ามานั่งทำงานแล้วเห็นป้ายประกาศชัยชนะถ้วยรางวัลตีกอล์ฟถ้วยรางวัลอะไรก็ได้ก็วางไว้เข้าไปนั่น
ๆค่ะ แต่ถ้าวางของเหล่านี้แล้วต้องระวังนิดนึงนะคะระวังเรื่องเงาสะท้อนด้วยนะคะถ้าเกิดว่าในกรณีที่กระจกมันเงามากแล้วตั้งประจันประตูเนี่ยอันนี้ก็ไม่ควรนะคะก็ควรจะย้ายตำแหน่งให้มันอยู่ในภาวะที่ไม่ตัดพลังละกัน
อ่า อ่า ใช่ อืมอ่ะส่วนข้อสุดท้ายอ่ะวันนี้
ข้อสุดท้ายการจัดดอกไม้สีเหลืองและสีแดงไว้ในห้องทำงานหรือในบริเวณที่ทำงานจะช่วยกระตุ้นการเงินให้ดีขึ้นได้
อันนี้พูดถึงในภาพรว
จัดเลยสบายๆค่ะ
มของออฟฟิศนะครับ ก็สามารถทำได้
แต่เราต้องบอกไว้ก่อนนะดอกไม้สีเหลืองและสีแดงนี้ขอให้เป็นดอกไม้จริงนะคะเพราะว่าเราต้องการใช้พลังชีวิตของเขา
อืม อืม
แล้วก็อันนี้ก็คือเราใช้เคล็ดของสีสันเหมือนที่เราบอกว่าสีคู่แดงทองนะคะจะหมายถึงสีที่เป็นมงคลสูงสุดนะคะมีพลังหยางสูงสุดเช่นเดียวกัน
อืม อ่า นี่เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนี่แค่หน้าเดียวนะในบรรดาหนังสือ12เล่มของท่านอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นความรู้แบบนี้นะครับแล้วก็เคล็ดลับแบบนี้มีเยอะมากในศาสตร์ฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำนะครับอะไรทำได้สะดวกใจที่จะทำก็ทำอะไรที่มันทำไม่ได้ตอนนี้ยังไม่พร้อมก็เลือกอาทำที่ง่ายๆก่อน
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็ลองดูผลแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลทุกอย่างที่พูดถึงมาเนี่ยนะครับ พื้นฐานก็คือเวลาเราตั้งแล้วเราวางแล้วเราต้องทำเคล็ดลับ3ประการกำกับ หรือถ้าคนที่ไม่เป็นก็รีมายตัวเองเตือนตัวเองว่าเราตั้งเพื่ออะไรเราติดเพื่ออะไรแล้วเราเห็นแล้วเราก็นึกถึงระลึกถึงเสมอ
อืม อืม
ก็จะทำให้การงานของเราดีขึ้นนะครับ
แล้วใดๆต่างๆเหล่านี้นะจะบอกเลยว่าก็เป็นกุศโลบายแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะป๋าเพราะว่าเวลาเราจะทำเคล็ดพวกนี้เราต้องขยับของหาพื้นที่เนี่ยเราก็จะอดไม่ได้ที่เราจะทำความสะอาดไปด้วยนะ
อืม ถูกต้อง
บางอย่างเราก็อาจจะเจอเอ้ยมุมที่ไม่ใช่หรืออะไรเงี้ยจำได้ไหมที่วันนั้นที่บอกว่าหนังสือเรื่องอะไรเนี่ยควรจะวางไว้มุมไหนเนี่ยก็คือมันก็คือการจัดบ้านให้เป็นระเบียบแบบนึงให้เป็นหมวดหมู่แบบนึงนะคะซึ่งถ้าได้ว่าลองจัดบ้านลองขยับดูแล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดยังไงก็ตามชีวิตต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอ
อืม ถูก ใช่ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะ
น ค่ะ
ก็วันนี้ป๋าก็ได้รับสายมาจากลูกศิษย์อาจารย์นั่นแหละ
ค่ะ ว่า
ว่าจะเชิญอาจารย์แล้วตั้งนานแล้วแล้วก็ มีคนแนะนำบอกมาแล้ว4 ปีแล้ว ตอนนั้นก็แย่ตอนนั้นก็แย่แล้ว
ยังไงอ๋อ
ตอนนี้ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย
เอ้า
ไปไม่ไหวแล้วยังไงก็ไม่ มีทรัพย์เยอะแต่ขายไม่ได้ หาทางออกไม่ได้เลย
อืม
ก็เลยบอกว่า
อืม
ทีมงานจะขึ้นเหนือเมื่อไหร่ก็ยังไงช่วยแวะมาดูให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้
แล้วเขาอยู่ไหนเหรอ
อยู่แถวพิษณุโลก ป๋าก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เบื้องต้นนะครับให้กลับไปเก็บบ้าน
อ๋อ อืม
ทำความสะอาดบ้าน
แล้วเขาถ่ายรูปให้ป่าดูเหรอ
ทำให้บ้านสวยยังเลยแต่ป๋าก็บอกเขาเรื่องอันนั้นข้อที่2หลังจากทำแล้วเก็บสะอาดแล้วแล้วก็ส่งรูปมาให้ดูก่อน คือพยายามอยากจะใช้ความรู้ของท่านอาจารย์เนี่ยเป็นโค้ชช่วยไกด์ไลน์ชีวิตพวกเราให้มันดีขึ้น
อย่างน้อยเบื้องต้นก่อน
แล้วก็มีอะไรก็ปรึกษากันนะครับแล้วก็ contact ต่างๆก็อยู่ใน
อืม
Facebook นั่นแหละ
ค่ะ
ถ้าอันไหนทำได้อันไหนช่วยได้ก็จะพยายามช่วยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ดีๆแล้วก็ความรู้ในศาสตร์ที่พวกเราเชื่อมั่นว่ามันช่วยให้ชีวิตดีขึ้นได้จริงๆ
อืม คือปณิธานอย่างหนึ่งของท่านอาจารย์ที่สั่งความไว้เนี่ยนะคะท่านอาจารย์ก็บอกว่า
อืม
ให้ดูต่อไปเถอะนะคะให้ทำต่อไปเถอะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยรู้ว่าวิชาเนี่ยช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้นะคะเพราะฉะนั้น
อืม อืม ใช่
คือใช้วิชาให้เป็นประโยชน์ให้ถึงที่สุดละกัน
นะอันนี้คือปฏิภาณแล้วพวกเราก็มีหน้าที่
ค่ะ แล้วก็ ใช่แล้วคุณหมอเองคุณหมอก็ตั้งใจนะคุณหมอก็บอกว่าก็อยากให้ทำเพราะตอนแรกเนี่ยคุณหมอเองก็
อืม
คิดว่าจะไปถือศีลกินเจนะคะจะไม่ยุ่งกับทางโลกแล้ว
เพราะว่าคุณหมอเขาไม่ค่อยชอบทางนี้
ใช่นะคะแต่ว่าคุณหมอก็บอกว่า
อาจารย์สั่งไว้
ก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่อยากให้วิชาที่ท่านอาจารย์เล่าเรียนมาเนี่ยสูญหายไปนะคะแล้วคุณหมอก็คิดว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถช่วยคนอื่นได้นะเพราะว่าหลายครั้งที่พอเราแนะนำไปแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับมาบอกว่าใช่
อืม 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 เขามีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็มีความสุขนะอันนี้คือผลประโยชน์
ใช่แล้วช่วยหนึ่งคนเนี่ยก็คือทั้งครอบครัวของเขาก็ได้ด้วยนะคะ
ของทั้งครอบครัว นะ ช่วยกันเผยแพร่ความรู้ที่ถูกต้องแล้วก็ความรู้ที่สามารถช่วยได้นะแต่เหนืออื่นใดนะถ้าไม่ลองทำมันก็ไม่เกิดผลนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องลองปฏิบัติดูด้วย
ค่ะ ถูกต้อง ได้ฟังแล้วนะคะทำอะไรได้ลงมือทำเลยนะคะสำคัญที่สุดก็คือ
อ่ะ นะ
สะอาดสว่าง <coughs> สงบนะคะ
อืมอ่ะวันนี้หอมใช่
หอม สบายนะ
อ่ะวันนี้เราลาไปก่อน
วันนี้ สวัสดีค่ะ